สวัสดีครับผม มื้อนี้เขยบึงกาฬครับ สิมาบอกวิธีของการตั๋วให้กกม่อนมีหน่วยเด้อครับ แม่ผมบอกว่าให้เก็บใบแก่มันออก พอเราเก็บใบแก่มันออก แล้วมันก็สิเริ่มมีมีหน่วยมีหมากให้เรากิน อันนี้บักม่อนมัดเบอร์รี่ป่ะ นั่นแหละครับ ตัวมันอันนี้ได้ประมาณสองสัปดาห์ครับ สองถึงสามสัปดาห์ มันสิเริ่มมีหน่วย แตกยอดออกมานะครับ แตกยอด แตกหน่วยออกมา ให้เราเห็น เราก็สิได้กินมันตอนมันนี่มันสุกเนาะ ม่อน ม่อนไข่ ม่อนหน่วยนะครับ ผมเก็บออกเบิดเลย เก็บใบมันออกเบิดต้น แล้วก็เริ่มแตกให้เราเห็นแล้ว นี่ เริ่มเป็นหน่วยแล้วนี่ เป็นหน่วยเป็นหมาก มักกะกดติดตามเลยเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่ง มีหลายครับ เพราะว่าอันนั้นก็บักฮุงตัดยอด อันนี้ก็บักฮุงตอน ตอนต้น เพราะตอนต้นมาปลูกมันถือบ่บ่สูงแฮง ศอกหนึ่งฮะ เบิ่งเอาความสูงของมันบ่ได้สูงปานใดหรอก เริ่มสิออกหน่วยออกอันนี้ออก เพราะว่าเราตอนมาต้นหนึ่งกำลังออกดอก บ่สูงครับ ได้จากพ่อศรีวิไลเพิ่นเฮ็ดให้เลยเอามาปลูกขอเพิ่นมาปลูก ลืมเบิ่งลืมติดตามกันเด้อครับเด้อ กดมาเบิ่งเนี่ย เขยบึงกาฬบ้านดอนยานาง อันนี้ก็บักนาวเริ่มสิแตกออกแล้ว แตกกิ่งก้านสาขา มันปลูกมาสามสี่ปีแล้วบ่ยังบ่ทันเป็นหมากเป็นหน่วยนำเขาจักเทื่อจักสิปลูกจั่งใดบักม่อนนี่ปลูกมาได้ปีหนึ่งครับต้นบักใหญ่ปีกว่าๆนี่ล่ะนี่ก็ซอยกดติดตามซอยแชร์ อันนี้ก็ ถั่วปี ต้นบ่สูงสิเป็นต้น ซ้ำนี่ล่ะ เป็นมาเป็นหมากแล้วอันนี้ผมจะเก็บเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ครับ เพราะว่าขอเพิ่นมา หน่วยหนึ่งนี่ละ เอามาตากแดดมาปลูกมาหว่านไว้ รดน้ำมันก็เลยเกิด เลยว่าสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ เลยกะ อย่าลืมติดตามนะครับเด้อเขยบึงกาฬ บ้านดอนหญ้านางครับขอบคุณหลายๆครับ กดแชร์ กด กระดิ่ง พ้อกันคลิปหน้าครับ